ครับพี่น้อง สวัสดีครับมื้อนี้มาอีกแล้วปลูกผัก บรอกโคลีครับ เกาหลีครับอยู่นี่ เบี้ยนง เบี้ยโรงงานครับสั่งมา นี่ครับ นี่ครับดูครับดู ครับ นี่ละพื้นที่จะปลูกมื้อนี้ครับเมืองนี่ หลายครับเมือง2-3แปลง ข้างล่างอีกครับ3แปลง มื้อนี้ก็ร่มดีครับร่มแดดออก มันเบี้ยมาครับเบี้ย นี่จะปลูก โอ้มัดเหนียวมัน10 กว่าไร่ครับ10 กว่าไร่นี่ ข้างล่างอีก ข้างบนครับ ขี้เลี้ยวบ่แล้วบ่ฮู้แล้วครับมื้อนี้ นี่ อันนี้ใหญ่นี่นครสวรรค์คือเก่าครับนี่ ทีมงานเก่า ครับนี่ นี่มั้งครับเมืองนี่นครสวรรค์ปลูกนี่ครับเมืองนี่
นครสวรรค์ปลูกนครสวรรค์ปลูกจ้า
ฝากติดตามด้วยครับ โคราชก็มีครับ โคราชก็มี
จักราชจักราช
โคราชพิจิตร ขอนแก่นบ่มามื้อนี้ โอ้ขอนแก่นมาเตี๋ย
มาจังได
บ้านเฮ็ดก็มา บ้านไผ่บ่มามื้อนี้
โคราชอยู่พี่หันมานี่แน่โคราช
นี่ครับเมือง
น้อย
นี่โคราชมาครับ
นี่โคราชนะจ้า
นี่
มาดูวิธีปลูกผักนะคะวิธีปลูกผักที่ถูกต้องค่ะกดด้วยค่ะตบค่ะ
โคราชครับ ผัก ครับนี่เฒ่าแก่
มาเนี่ย
นี่
안녕하세요. <laughs> 사랑합니다.
เนี่ย อันนี้เฒ่าแก่ครับเฒ่าแก่ดีครับ ใจดีมากๆ
อย่าลืมกดตะไคร้ด้วยนะคะกดข่ากดตะไคร้ให้ด้วย
ครับ กดค่ากดตะไคร้น้ำเม็ดนะครับเด้อ ฝากติดตาม
ช่องไหนช่องไหนช่อง ชื่อช่องอะไร
ช่องจุจูลี่ครับ
ไม่ใช่ช่องคลอด
<laughs>
ช่องคลอดไหมคะ
ยังไปตั้งซื้อช่องครับ
ช่องคลอด
จะเอาช่องยังดี แต่ละคนตั้งมาโอ้ยรับบ่ได้ครับ
กดตะไคร้นะคะ
นี่ครับ ทีมงานครับ คุณภาพดี
ใจที่พอได้
มีแต่สาวๆครับปลูกอันนี้เฒ่าแก่นี่
M 이거 있어 여기.
บ่มีหยังดอกเฒ่าแก่ก็ได้ มาข้างล่างครับแปลงข้างล่างมาเนี่ย พี่อันนี้ย้ายทาแล้วข้างล่างเนี่ย มื้อนี้กี่แล้วบ่แล้วบ่รู้ครับติดตามมึง อันนี้ครับพี่เป็นสุดท้ายแล้วครับนี่ปลูกมาประมาณโอ้30แปลงได้แล้วครับนี่บรอกโคลีครับปีนี้ปลูกหลายหลายกว่าทุกปี มันเป็นโรงงานส่งครับโรงงานจูจูรี่ครับ จูจูรี่นงจัง นี่เตาเกีย นงจังยังก่อน
어?
นงจัง
주주리 농장 사랑합니다. 이래.
ทอดอกอิโซ
어, 더덕 있어.
ทอดอก
미.
มี
더덕미.
ท่อดอกครับครับ
카이 카이 카이.
บรอกโคลีขาย เราขายท่อดอกบรอกโคลี
더덕 카이.
ขาย นี่ครับเปียพันกล่องโรงงานก็มาส่งอยู่พูนไกลๆครับ อันนี้ใส่รถต้อยมาอยู่ไกล นี่ครับเบี้ยวงามดีครับยุคเกาหลีครับ ดอกไม้ก็มีครับซากุระ ตามเขาครับเนี่ย นี่ครับฝากติดตามด้วยครับบ๊ายบาย บ๊ายบายบาย